วันนี้ผม ไม่ได้จะมีอะไรมาพูดนะ อย่าอันนี้คือคอมเมนต์ของ thailand นะ อยากวาดอะไรดีสหภาพโซเวียตเดี๋ยวจัด เดี๋ยวผมจัดให้ไม่เอานาซี ดูนะ แล้วคุณจะซึ้งใจ
เรามีธงชาติอยู่สามประเทศ
ทุกคนดูครับ
ประเทศไทย
แล้วคุณจะรู้ว่าช่องนี้ ไม่ได้รักไทย
เยอรมัน แล้วก็นาซี
ใช่ ใช่ ไม่เลย ไม่ อยากเลิกติดตามจริงๆ บอกว่าอย่า วาด ลบทิ้งมันออกไป